ครับ สำหรับแม่ วี ไอ พี ทั้งหลายนะครับ ที่กินไข่นะครับก็ลองแก้ปัญหานะครับด้วยวิธีนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับแม่ต้นสายที่ว่าทุเรียนนะครับผม ที่ว่ามาผสมคมเพชรทุเรียนคมเพชรทุเรียนเทาดำทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือแม่นี้ แต่แทบไม่เคยได้ไข่เลยครับเพราะว่ามันกินนะครับ แต่นี่ครับ ให้กินผักนะครับนู่นนี่แล้วก็เปลือกไข่นะครับนี่นะครับ ชุดหลังๆก็จะไม่กินแล้วครับผม แต่แก่แล้วครับแม่นี้ หกปีกว่าแล้วครับผม เห็นไหมครับ อีกแม่หนึ่งที่ไม่ค่อยได้ลูกเลยคือเนี่ยครับ แม่เจ้าการ์ตูนครับ <coughs> กินไข่ไม่หยุดเหมือนกันครับ ก็คอกนี้ก็เนี่ยครับไข่หนึ่งฟองแล้ว คอกที่แล้วก็คือไม่ได้เลยนะครับได้ลูกตัวเดียวนะครับ เก็บไข่ไม่ทันนะครับนี่ปรับสภาพจนคิดว่าดีแล้วนะครับแล้วก็ เปลือกไข่โรยนะครับหมดก็โรยอีกหมดโรยอีกนี่ไข่ฟองแรกนะครับผม